จากกรณีที่ชาวไทยกลุ่มหนึ่งได้มีการเข้าไปทำงานและรวมถึงท่องเที่ยวในสปป.ลาว แต่กลับต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ตำรวจของสปป.ลาวปรับเงินเป็นจำนวน สามร้อย บาท โดยชาวไทยกลุ่มดังกล่าวนะครับได้มีการโพสต์ว่าข้อหาที่ทำให้ถูกปรับ สามร้อย บาทก็คือการมาท่องเที่ยวเป็นกลุ่มแต่ว่าไม่มีไกด์ชาวลาว พร้อมกันนี้นะครับยังได้มีการระบุข้อความไว้ว่า มาเป็นหมู่คณะโดยการจ้างรถโรงแรมและเป็นการมาทำงานในลาวที่โรงแรมดอนจันทร์ในขณะที่ออกมาทานข้าวและซื้อของได้มีการแวะถ่ายภาพที่ประตูชัยซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของลาวแต่ก็ถูกปรับ สามร้อย บาท ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวนะครับทางโซเชียลมีเดียของทางสปป.ลาวก็ได้มีการตีแผ่เรื่องราวดังกล่าว ซึ่งก็ได้มีชาวสปป.ลาวเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก โดยชาวสปป.ลาวส่วนหนึ่งนะครับเข้ามาแย้งว่ามันเป็นกฎหมายของทางสปป.ลาวที่จะต้องปฏิบัติตาม แต่ว่าความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวอีกส่วนหนึ่งก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าการกระทำแบบนี้คือการทำร้ายการท่องเที่ยวของลาวซึ่งตอนนี้แย่อยู่แล้วและการกระทำแบบนี้จะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวกันนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวท่านแรกครับท่านนี้ได้ออกมาตั้งคำถามว่า ขอถามหน่อยว่าสามร้อยบาทนั้นจะอยู่ในกระเป๋าตำรวจหรือเข้ารัฐบาล มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป โดยท่านนี้ได้เข้ามาตำหนิการทำงานของสื่อของสปป.ลาวนะครับโดยเขาบอกไว้ว่า ถ้ายังไม่รู้เรื่องก็ควรจะศึกษาให้ดีก่อน ถ้าพวกเขาเข้ามาเพื่อต้องการที่จะทำลายเราล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นและนอกจากนี้ยังเป็นการรักษาผลประโยชน์ของการท่องเที่ยวลาวเพื่อป้องกันทัวร์ศูนย์เหรียญ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวลาวท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับว่า รู้สึกอายบ้างไหมอยู่ในเครื่องแบบแท้ๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันเป็นกฎหมายการท่องเที่ยวของลาวสำหรับการมาเป็นกลุ่มที่เกินหกคนขึ้นไป ฝรั่งเป็น backpacker เที่ยว สองสาม คนเขาก็ไม่โดนปรับ นี่คือการแก้ปัญหาการท่องเที่ยวถ้านักท่องเที่ยวมาหลายๆคนแล้วไม่ใช้เงิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจลาวนะครับโดยเขาบอกว่า ตำรวจลาวทำได้ดี ถ้ามาเที่ยวด้วยตัวเองไม่ได้มาเป็นกลุ่มก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้ประเทศของเราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างไร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้ามันเป็นความจริงมันก็น่าอายมากเราควรจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ที่ลาวปรับเงินสามร้อยบาทแต่ว่าที่ประเทศอื่นปรับทีเป็นพันมันไม่ใช่แค่ที่ลาวเท่านั้นขนาดประเทศอื่นยังปรับเรื่องล่าสัตว์เลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันคือเรื่องจริงของประเทศของเราได้โปรดอย่าไปโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยฉันพาเพื่อนเกาหลีห้าคนไปเที่ยวที่ประตูชัยและพวกเขาก็ไม่มีบัตรเลยถูกปรับไปหลายล้านและพวกเขาก็ยอมจ่ายไปด้วย บางทีเราก็ต้องยอมเพื่อให้คนในพื้นที่มีรายได้เหรียญมีสองด้านเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็เป็นชาวสปป.ลาวอีกท่านที่ได้เข้ามาแสดงความเห็นด้วยกับการปรับนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า มันก็มีกฎหมายข้อบังคับอยู่แล้วสำหรับการเดินทางมาเป็นกลุ่มแบบนี้ ภาครัฐจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและนักท่องเที่ยวควรได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ก็ได้เข้ามาต่อว่าการกระทำของตำรวจรายนี้นะครับเขาบอกว่า มันน่าอายจริงๆผมเป็นคนลาวแท้ๆยังรู้สึกอายเลยน่าจะพอกันได้แล้วสำหรับเรื่องอะไรแบบนี้อายชาวโลกเขาบ้างไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับซึ่งก็เช่นเดียวกับความคิดเห็นที่แล้วนะครับ โดยท่านนี้เขาบอกว่า ปลาตัวเดียวทำให้เน่าไปหมดโลกสมัยนี้เขามีกล้องถ่ายวิดีโอมันจะทำให้อับอายไปเป็นสิบปีร้อยปี เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป แบบนี้มันไม่เห็นเหมือนต่างประเทศเขาเลยคนลาวไปประเทศไทยก็ไม่โดนแบบนี้แถมพวกเขายังแนะนำนักท่องเที่ยวอีกต่างหาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้นะครับว่า เห็นข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกละอายใจมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปป.ลาวท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้ว่า แล้วทำไมจะต้องมีไกด์นำเที่ยวด้วยล่ะก็ในเมื่อคนไทยพวกเขาก็เข้าใจภาษาลาวอยู่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า อย่าไปเชื่อข่าวนี้ข่าวนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกปิดข่าวของแจ็คอย่าแชร์กันเยอะ ซึ่งสำหรับแจ็คนะครับหรือว่าอนุสาหลวงสุพรหมก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองของทางสปป.ลาวที่ได้ถูกยิงเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ โดยทางแจ็คเป็นเจ้าของเพจขับเคลื่อนด้วยคีย์บอร์ดที่มีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลลาวมาตลอด โอเคครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า ขนาดคนลาวแท้ๆกลับบ้านช่วงสงกรานต์ยังต้องเสียค่าเหยียบแผ่นดินสองร้อยบาทเลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวสปป.ลาวท่านนี้เขาบอกว่า ตำรวจลาวคนนี้คือโจรในเครื่องแบบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นอะไรที่เราควรจะแก้ไข มันจะส่งผลเสียระยะยาวในเรื่องของการท่องเที่ยว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปป.ลาวท่านนี้เขาบอกว่า ตำรวจทำถูกต้องแล้วมา สองถึงสาม คนก็ไม่เป็นไรแต่นี่มาเกินหกคนต้องมีไกด์นำเที่ยว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป กฎหมายนี้ควรจะแก้ไขถ้าพวกเขาทำผิดก็แค่ตักเตือนไม่ควรถึงขั้นต้องปรับเงิน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่ามันเหมือนการไปเที่ยวในเกาหลีเหนือ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้มองต่างมุมนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ยังไม่รู้เรื่องอะไรกันก็เข้ามาด่ากันแล้วนี่มันคือกฎหมายที่จะต้องมีไกด์นำเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวทราบถึงประวัติและข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ในฐานะที่เป็นคนลาวรู้สึกอายแทนประเทศตัวเอง ตั้งแต่มาอยู่ที่ไทยก็ไม่คิดจะกลับไปที่ลาวอีกเลยเพราะว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชอบทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ อยากจะขอโทษกับเหตุการณ์แบบนี้จริงๆมันน่าอายมากอยู่ไทยเกือบสิบปีแล้วก็ไม่เคยเจอตำรวจท่องเที่ยวของไทยทำแบบนี้เลย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า นี่มันคือสันดานของตำรวจลาวคนนี้ตำรวจลาวไม่ได้เห็นแก่เงินกันทุกคน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่าตำรวจคนนี้เขาได้ค่าเบียร์ไปแล้ว โอเคครับเราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวท่านนี้นะครับ โดยท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าไม่มีการพัฒนาที่จิตใจการพัฒนาต่างๆก็จะไร้ประโยชน์เพราะว่าการพัฒนาต้องเริ่มต้นที่จิตใจของมนุษย์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของชีวิต ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวต่อกรณีที่ตำรวจลาวไถเงินนักท่องเที่ยวไทยนะครับ เพื่อๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ